ผมจะพาทุกคนมา รู้จักกับบาปและบุญ วันนี้ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าการทำบุญนั้น ต้องใช้เงิน ถึงขนาดที่ว่า สะสมเงิน โกงเงินคนนู้นคนนี้มาหรือว่าใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้วิชา มารที่ตัวเองรู้มาเพื่อที่จะมีเงินสะสมเอาไว้ในบัญชีเยอะๆแล้วก็ เอามาทำบุญ ใช้เงินเหล่านั้นมาทำบุญเพื่อชดเชยความบาป ที่ตัวเองเคยก่อ เพื่อจะลบล้างบาปนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกับบาปบุญนั้นกันเนาะ เขาเชื่อกันว่าถ้าคนทำดีได้ไปสวรรค์ คนทำชั่วก็จะตกนรก เดี๋ยววันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านทั้ง เทวดาเทวทูตแล้วก็ ยมบาลให้ไปเยือนนรกและสวรรค์ เดี๋ยวเราจะไป มนุษย์ปกติทั่วไปก็จะอยู่บนโลกก่อน <coughs> หลังจากตายไปแล้วก็จะได้ ส่วนใหญ่ผมมั่นใจว่าไปนรกก่อน ไปนรก พอลงนรกเสร็จแล้วชดใช้กรรมเสร็จก็ขึ้นสวรรค์ผมคิดว่านะตามที่รู้มา ก็ มั่นใจว่า 100% เต็ม สำหรับมนุษย์ 99 ดีกว่า 99.99% ของมนุษย์จะต้องลงนรกก่อน หลังจากตายไปแล้ว แล้วค่อย ไปขึ้นสวรรค์ก็คือชดใช้กรรมก่อนนั่นเองแล้วก็ค่อย ไปเสวยสุขกับความดีที่ตัวเองทำไว้ วันนี้จะเชิญ ท่านไปสัมผัสบรรยากาศนรกก่อนแล้วก็ไปสวรรค์กัน โอเคครับ ไปชมกัน หลวงปู่สวง เป็ดไม่ใช่สีแดงนะฮะ นี่คือเป็ดเขียวลิเวอร์พูลนั่นเอง ที่จัดแสดงอ้าวผมเจอเพื่อนเก่าผมเพื่อนสนิท เดี๋ยวอยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว ง่ายใคร มาอยู่วัดเนี่ย ไอ้ไข่ไม่ตอบฮะ ทำไมมึงเอายืนทำอะไรนี่ฮะ หลายวัดเกินมึง นี่ครับทำไมไข่ถึงชอบทหารรู้ไหม ตามประวัติของไข่ก็คือไข่เคยไปแกล้งทหารไว้ที่วัดเจดีย์นะฮะ รอบสระน้ำวัดเจดีย์ คือแกล้งให้ทหาร รถดับสตาร์ทไม่ติดทั้งกองทัพทั้งกองพันกองร้อยอะไรนั่นเอง คือตอนนี้ก็อยากจะบอกไข่นะว่า ช่วยไปแกล้งทหารอีกทีได้ไหม แกล้งอะไรก็ได้แกล้งแม่งลาออกจากการเป็นนายกก็ได้ แต่ สาธุนะไข่นะช่วยหน่อยนะสาธุ ไปละ เดี๋ยวช่องโดนแบน นี่คือ องคุลิมาน องคุลิมาน ที่ฉันหยุดแล้วแล้วนายหยุดได้ไหม หยุดวิ่งตามฉันได้แล้ว ฉันไม่มี อะไรจะคุย องคุลิมาน องคุลิมานนี่ กำลัง เดี๋ยวจะเล่าฟัง องคุลิมานนี่ เขาเป็น โจรจอมโจรที่มีความเชื่อว่าสะสม นิ้วโป้งมือของมนุษย์เนี่ย ครบ 1,000 นิ้ว แล้วจะ ทำให้เขาเป็นมีชีวิตเป็นอมตะเฮ้ย พระพุทธเจ้าหยุดเดี๋ยวนี้ ข้าต้องการนิ้วของพระพุทธเจ้า เป็นนิ้วสุดท้ายเนี่ย เห็นไหมอีกนิ้วเดียวข้าต้องการอีกนิ้วเดียว ส่วนผู้หญิงคนนี้เขาบอกไม่นะไม่นะไม่นะไม่อย่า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 ทำไมองคุลิมานทำไมไม่วิ่งไล่ตามพระพุทธเจ้าต่อไปนะครับพอวิ่งไปสักพักพระพุทธเจ้าก็ บอกว่า เฮ้ยเราหยุดแล้วเราไม่ได้วิ่งแล้วองคุลิมานก็บอกว่าเฮ้ยแกหยุดอะไรทำไมฉันวิ่งตามไม่ทันผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนเดิมครับอย่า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 มันเดิมส่วนต้นไม้ต้นนี้ก็อยู่เฉยๆครับไม่มีอะไรครับมีนกกระสานกกระเรียนนกกระยางก็บอกว่าเฮ้ยดูสิมันจะกำลังจะตัดนิ้วพระพุทธเจ้าแล้วมันวิ่งไล่ตามอยู่ พระพุทธเจ้าก็บอกว่า ฉันก็เหนื่อย แกก็เหนื่อยคนพากก็เหนื่อยก็เลย ฉันหยุดแล้วนะ ฉันหยุดแล้วฉันหยุดวิ่งแล้ว แกล่ะ หยุดหรือยัง องคุลิมานก็บอกว่าฉันยังไม่หยุดฉันยังไม่หยุดฉันก็เลยแข่งกันอยู่อย่างนี้นะฮะ ครับพระพุทธเจ้าก็ ไม่ได้ใช้อะไร เขาเรียกว่า ไม่ใช้อิทธิฤทธิ์อะไรมากมายครับก็แค่เดินหนีธรรมดาแต่องคุลิมานั้นไล่ล่ามาจนเหนื่อยแล้วนั่นเองเหนื่อยจนไม่รู้จะเหนื่อยยังไงแล้วก็จะมาเอานิ้วสุดท้ายครับก็คือไม่ยอมพักผ่อนนั่นเอง ฮะ ดูครับ ตานี่ไม่หลับไม่นอนนะฮะไม่ใช่แค่ตาค้ำมือเดียวตาดำเลยครับตาดำดำจนเข้าไปอยู่ตานอกตาในก็ดำครับ ส่วนผู้หญิงคนนี้ก็ยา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  ยายาอยู่นั่นแหละครับ ทำไมไม่กระโดดล็อกคอครับแล้วทำไมองคุลิมานนิ้วสุดท้ายแล้วแท้ๆจะได้เป็นอมตะทำไมไม่หันไปฟันผู้หญิงข้างหลังเนาะ แปลกไหม ไอ้นี่นี่ โง่แท้ๆแต่ก็โดนพระพุทธเจ้าสั่งสอนไปนั่นเองนะครับว่าเฮ้ย การทำอย่างเนี้ย การฆ่าฟันคนเนี่ยมันเป็นบาปเป็นกรรมนะเจ้า องคุลิมานก็เลย บรรลุธรรมโดยการสั่งสอนของ พระพุทธเจ้า โดยครั้งเดียวเท่านั้นครับ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องเจอหลังจาก ตกนรกนะครับก็คือการมาพิพากษากรรมนั่นเองผู้ที่ทำชั่ว ดูนะครับ ผู้ทำดีก็จะได้ขึ้นสวรรค์ ผู้ที่ทำชั่วก็ลงนรกลงโดนท่านยมทูตลงทัน เนี่ย ฉากหลังของท่านยมทูตก็ ค่อนข้าง ทำไม แนวไหนนี่ แนวถ้ำอ๋อมนุษย์หินนั่นเองนะครับ ท่านยมทูตก็จะมีคาถา หัวกะโหลก กะโหลกใครอันนี้ไม่แน่ใจต้องไปดูประวัติเอานะฮะ แล้วก็จะมี เลขาสองคน คือท่านสุบันชีอะไรประมาณนั้นนะครับ สุบันตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์ทำชั่วลงนรกลงควันเห็นไหม เคยได้ยินไหม เคยได้ยินไหม อาจจะเคยได้ยินกันเนาะ อ่ะ อันนี้ก็คร่าวๆท่านยมทูตก็จะพิพากษากรรมสำหรับดวงวิญญาณที่ถูกเอาลง นรกครับนี่ก็เป็นเพศหญิง ที่ ถูกท่าน ยมทูต ท่านยมทูต ท่านยมทูตนี่คือท่านยมทูตคือลูกน้องนะฮะลูกน้องของเป็นเหมือนคล้ายๆแบบทหารตำรวจของท่าน ยมบาลก็คือพญามัจจุราชนั่นเอง อันนี้ก็คือมัจจุราชธรรมดาส่วนนี้คือพญามัจจุราชเขาก็จะไปจับเอา สองคนนี้มาสวัสดีครับ ผมยมทูตหมายเลขหนึ่ง เพิ่งมาทำงานใหม่ครับไปจับดวงวิญญาณที่ตายแล้ว สองตนมาได้ครับนี่คือวิญญาณของ อีเมียนกับอีแมนที่มันตีกันครับแล้วมันตายเอามันมา ให้ท่าน พญามัจจุราชตรวจดูครับ ว่ามันควรจะขึ้นสวรรค์หรือลงนรกเฮ้ยไอ้สุบัน สองตัวเนี่ยมึงตรวจดูบัญชีสิมีชื่อมันไหมอีแมนกับอีเมียนหาอีเมียนอันนู้นก็หาของอีแมนไปไล่ดู ก็จะบอกท่าน ยมบาลว่าเจอแล้วครับอีแมนเนี่ยมันเป็นคนเลวมันเลวมากตอนที่มันเป็นคนนะโอ้ยมันเลวสารพัดเลยดินทาว่าร้ายคนอื่นชอบเอาดีเข้าตัวนะเอา อีแมนทำไมมึงเลวอย่างนี้ ทางนู้นก็จะเจอของอีเมียน ก็จะบอกโอ้อีเมียนเนี่ยมันเป็นคนดีมันดีมากเลยนมมันก็สวยเอ้ยไม่ใช่มันก็ หัวนมชมพูเอ้ยไม่ใช่มันก็เนาะ มันก็หุ่นดีอ่ะโอเคมันทำดีไว้เขาก็จะบอกว่าโอเค ไป อีแมนไปลงนรกอีเมียนไปลงสวรรค์นี่ครับผมรับ นี่คืออะไรครับ นี่คืออึ่งชัยโยไม่ใช่หมู วิญญาณเปรตหมูนั่นเองสำหรับบุคคลที่ ช่อราชบังหลวงก็คือว่า โกงพวก ทรัพย์แผ่นดิน ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะฮะโอ้โหมีหลายคนอาจจะเป็นอย่างนี้ มีเยอะด้วยอ่ะผมพูดเลย หลายคนมากเนี่ยอ่ะ ที่มีโอกาสจะเป็นแบบนี้ครับหมูชัยโย หมูชัยโยนั่นเองนะฮะ หมูชัยโย หน้าเหมือนบิ๊กบังบิ๊กเปล่า บิ๊กปงบิ๊กปั้ม ในอนาคตผมอาจจะเป็นแบบนั้นถ้าผมตายไป <laughs> อ้าวนี่บุคคลผู้ที่ค้ายาเสพติดนะฮะตายไปก็จะตกเป็นหัวควายนะฮะคาราบาวนั่นเอง เป็นคาราบาวเอาแล้วผมนี่เคยมีประวัติขายานะฮะ ก็วิ่งยาแล้วกันไม่ได้ค้าหรอกเพราะไม่ได้ร่ำรวยจากตรงนั้น ผมจริงๆผมต้องเรียกว่าผมมีประวัติขาดทุน <laughs> จากการโดนบิดมากกว่าเนาะแจกเขามากกว่านะต้องพูดอย่างนี้ ไม่รู้ว่าผมจะตกอยู่ในกลุ่มนี้หรือเปล่าแต่ไม่แน่ทักทายกันนะฮะถ้าเจอกันในนรกผมอาจจะเป็นแบบนี้นี่ เดี๋ยวให้ดู ผมอาจจะเป็นแบบนี้ อาจจะนะฮะ เพราะว่าผมประเมินตัวเองว่ามันก็ อะค้าก็ค้าไอ้เหี้ยตกเป็นก็เป็นอันนี้บุคคลที่ชอบขโมยจับสัตว์น้ำนะครับขโมยจับนะครับไม่ใช่พวกที่แบบ ไปตกปลาหามาหากินนะฮะขโมยจับก็หมายถึงขโมยในรังในพวกแบบ หน้าวัดหรือว่าเขตอภัยทาน อย่างเช่น ขโมยในกระชังก็เหมือนกันเขาเลี้ยงปลาไว้เขาเลี้ยงกุ้งไว้แล้วก็ไปช้อนเอาครับนี่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับ อย่าผมกำลังจะเลี้ยงกุ้งนะฮะอย่ามาขโมยบ่อผมครับเจอพวกนี้ผมตบนะฮะตบตอนเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับตายไปเจอตบแม่งอีกนะฮะผมเป็นควายผมก็ขวิดแม่งเลยครับ ต้องบอกว่าเป็ดเป็ด มันคือเป็ดเป็ดนั่นเองเป็ดเป็ดนี่ก็ ชอบยุแยงตะแคงรั่วให้คนอื่นทะเลาะกัน ผมก็ คิดว่าไม่ work นะทำให้คนอื่นทะเลาะกันเราต้องทำให้คนอื่นคืนดีกันครับ คือพยายามทำให้ทุกคนเข้าใจกัน เพื่อจะได้ไม่เป็นเป็ดเป็ดนะฮะ ผมอาจจะได้เป็น กุ้งและควายนะฮะโอ้ยสองหัวเลยครับ ผมเคยติดยามาก่อนอย่างที่บอกผมเคยเสพยาผมก็จะต้อง ทั้งมึนมงมึนเมาทั้งอะไร ทั้งหลายก็จะไปเป็นเป็ดกุ้งนั่นเอง การไปเป็นเป็ดกุ้งและเป็ดหัวควายสำหรับผมนี่ค่อนข้างจะเฮ้ย นะครับนะฮะ ด่าผัวนะฮะ ด่าผัวครับจะโดนอย่างนี้นะฮะ จำไว้นะฮะด่าผัวจะโดนอย่างนี้นะฮะนี่ฝากไปถึงแฟนผมด้วยนะฮะด่าผัวแต่แฟนผมไม่เคยด่าผมเลยผมกล้าพูดเลยแฟนผมคงไม่โดนนี้นะฮะเพราะว่า เกิดมาผมไม่เคยมีแต่ผมมาด่าเขา ผมไม่เคยได้ยินคำด่าจากแฟนผมเลยนี่สำหรับคนที่ชอบด่าผัวนะครับที่ชอบด่าผัวนะฟังนะฮะนี่อย่างนี้เลย เฮ้ยแก ปากดีนักใช่ไหมด่าฉันตอนฉันเป็นมนุษย์นี่ตายมาแกต้องโดนอย่างนี้นี่เห็นไหมนี่แทงแม่งเลยแทงแม่งเลยผู้หญิงก็จะ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงไอ้เย็ดไอ้สัตว์ไอ้ต้นตีนมึงต้องตีนมึงเดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวมึงเจอกู เฮ้ยปากยังดีอีกเหรอปากดีอีกเหรอ เฮ้ยแก เอ้ยอย่าเอ้ยอย่าแทงกระเจียวกูอย่าแทงกระเจียวกูไอ้บ้านี่เอ้ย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 กระเจียวฉัน แกจะมีไว้ทำไมในเมื่อแก เป็นมนุษย์แล้วแกก็ชอบเอากระเจียวเนี่ย ไปล่วงละเมิดทางเพศคนอื่นเสร็จแล้วแกก็ฆ่าเขาทิ้งปิดปากแกจะต้องโดนอย่างนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมแกต้องโดนแทงกระเจียวอย่างนี้ชอบเอากระเจียวไปแทงคนอื่นวันนี้ละโดนกระเจียวโดนแทงกระเจียวมั่ง เป็นไงโอ้ เจ็บเจ็บโอ้ตาถลนเลยนะฮะเห็นไหมฮะ ตาทะลักออกมาแล้วครับลิ้นก็นี่ชอบเลียเลียเลียไม่ดูฮะ นี่คือการ ไม่ได้เช็ควันนะฮะไม่ได้เช็ควันเลียนะฮะเป็นอย่างนี้จำไว้จำไว้ เช็ควันก่อนนะนี่บอกเอ้ยแกเอ้ยฉันไม่ได้เอ้ยฉันแค่อยากได้เงินฉันแค่เอารูปผู้หญิงไปประจานเพื่อจะเรียกเงินเอ้ยเอ้ยส่วนนี้ก็บอกเอ้ยกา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 ไอ้นี่บอกเอ้ยแกพูดอะไรวะฉันไม่รู้เรื่องเลยฉันเปล่าเว้ยฉันไม่ได้แบล็กเมย์แกแล้วเว้ยฉันแค่อยากได้เงิน กา นวดหน่อยเพื่อนเดี๋ยวฉันจะให้ตังค์เออเออเออ เออ เออเอ้ยเฮ้ยนวดดินวดดีๆนวดดีๆเอานวดฉันทีเพื่อนเดี๋ยวฉันให้ตังค์แกละโกหกฉันฉันนวดให้ทีไรแล้วแกก็ไม่เคยให้ตังค์ฉันแกหักหลังฉันเฮ้ยเฮ้ยนวดดีๆเพื่อนนวดดีๆนวดดีๆเฮ้ยเดี๋ยวฉันให้ตังค์นี่ก็ฉันไม่เชื่อแกแล้ว นี่คือกัญชาหรือเปล่าเอ้ยแวะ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  แวะแวะแวะ ทำไม หลุมหนึ่งหลุมหนึ่งเนี่ย หลุมหนึ่งนะ นี่ครับ เพื่อนกันนะ โอ้ไม่ขีดตาพญานาคด้วยตาไส้เดือนกิ้งกือหรืออะไรนี่ ครับ ไม่ดีนะฮะไม่ดีนะฮะ ไม่ดีนะฮะ ของแบบนี้ นี่พอดูดแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ ดูดแล้วก็บ้องลงพื้นน้ำหกนะครับอย่างนี้น้ำหก คานนะครับคานกลับบ้านเมา มีอะไรก็ไม่รู้เพจรูเข็มเพจรูเข็มด่าพ่อด่าแม่ครับ ผมนี่เคยเถียงกับพ่อแม่ฮะอาจจะเป็นอย่างนั้นนี่อะไร อะไรกัน ขอตังค์ ขอตังค์ ขอทำไม ขอทำไม นี่ครับขอตังค์ ขอตังค์นี่ก็ขอตังค์ครับนี่ขอตังค์ ขอทานนั่นเองฮะ ขอทานไปก็เป็นเปรตได้นะครับ มีอะไรครับสับหมูอ๋อแบ่งหมูแบ่งไก่อ๋อ อ๋อ กินไก่กินหมู จะแดกอะไรนี่ชีวิตนี้แดกหมูแดกไก่ตกนรกนะครับ มาโอเค นรกก็มี ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวขอลาท่าน ยมทูตก่อนนี่เขา ยังไงผมต้องเจอเขาแล้วต้องทำความรู้จักอยากเป็นเพื่อนด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านยมทูตครับ เดี๋ยวเรามานี่กันก่อน เรามานี่กันครับ พี่ครับเพิ่มไฟไหมครับนี่ครับคนนี้ถามครับโอ้กำลังเย็นสบายโอ้ยกำลัง สบายเลยอุ่นมากเย่เย่เย่ขอเพิ่มไฟอีกนิดนึงได้ไหมคนนี้บอกโอ้ยฉันไม่ไหวแล้วมันอุ่นเกินไปโอ้ยฉันขอลงไปดูไฟหน่อยนี่คนนี้ก็ลงมาดูไฟนะฮะ ปึ๊บทำไมดูท่านี้ฮะ เอ้ยเพื่อนไฟมันแรงมากเลยนะเอ้ยจะกำลังอุ่นกำลังอุ่นเพื่อนกำลังอุ่น เข้าแดนสวรรค์ <coughs> เอ้ย สวรรค์ก็จะมีเทพเป่าบุญ
เช่น เปาบุญจิ้นเปาบุญจิ้นมันเทพด้วยเหรอ วัดออเซียนซื้อ สี่เหล่ากุ้ง มีอะไรพระโพธิสัตว์หรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่เจ้าแม่กวนอิมนะครับที่ไทยก็ไม่มีครับก็ไม่มีแล้วเจ้าแม่ทับทิม เดี๋ยวขออนุญาต ว่างนะ พระศิวะ อึ่งชโยเอ้ยไม่ใช่อะไรสักอย่าง พระกวงโทเคแล้วก็พระกวงโทเคนะโทเคโทเค็นอ่ะใส่แว่นก่อน อันนี้ พระกวงโทเคหรือ เปล่าพระกวงโทเคเอ้ยสิงโตสิงโตสิงโตเฮ้ยผมไม่แน่ใจ ใครที่อยากจะดูโทเค็นเยอะก็เดินมาทางนี้ ไม่ถูกผมไม่ค่อย อินกับขึ้นสวรรค์เท่าไหร่ก็เลยไม่รู้ใครเป็นใครคืออะไรเป็นอะไร เหมือนอะไรนะหนังจีนที่เมื่อก่อนผมชอบดู
จะมีบ่อเลี้ยงเต่าเลี้ยงปลานะฮะ ให้เราได้ ทำบุญกัน ไหว้หนอนไหว้พญานาคพูดผิดไหว้พญานาค อ้าวเราเจออีกแล้ว เราเจอไอ้ไข่อีกแล้ว ไอ้ไข่วัดเจดีย์ อ่ะมีทุกที่นะฮะอันนี้น่าจะเป็นนักร้องคาเฟ่มาก่อน องค์นี้ แว่นก็ ไม่ใช่เลแบนนะฮะ เลแบนหรือเปล่า ไม่ใช่กุชชี่ อ่ะครับไปต่อ ผ่าน ผมเจออะไรเข้าให้แล้ว ผมเจอทอแล้วก็ Iron Man and Spider-Man The Hulk โอ้ยมากันครบเซต มากันครบเซต The Avenger นะฮะ Avenger มีใครนั่งขวักอยู่ทำท่างูฉก งูฉก มีคนทำท่างูฉกฮะ ฉกอะไร ชกอะไร ชกชกชก มีคนทำหน้า นี่ฟ้องก่อนเลยนี่เขาไม่ไหว้เราแล้ว มึงรู้ไหม เขาเป็นใครอะไอ้ไข่อะมัน แม่งตรงนู้นน่ะ เงินเนี่ย ของคอบานเลยเรานี่จอก พูดเลย สู้ใครไม่ได้เลย ฮู้ฮู้เสียครับเสียม เสียมเสียมเสียมกุมารทองไอตี ไปผ่านอยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวมาเดินดูแล้วก็มาอ่านดูว่ามีอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับ พาลูกพาหลานมาเดินเที่ยวกันแล้วก็ แวะกันที่ บางแสน พาลูกพาหลานมาบางแสนก็แวะ search คำว่า เมืองสวรรค์ อะไรสักอย่างเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ ใต้คลิปนะใต้ลิงก์ก็ได้หรือไม่ก็เดี๋ยวจะแปะชื่อไว้ให้ แดนนรกแดนสวรรค์อะไรเนี่ย ที่วัด วัดอะไรวะทำไมนี่กูมาหรือเปล่านี่กูมากูทำการบ้านไว้นี่ <laughs> ไม่มีครับผมไม่ได้ทำการบ้านอะไรทั้งสิ้นครับอยากไปไหนมาไหนผมก็แวะสดนะครับ นึกได้ก็แวะ จำได้มาจำได้เพราะชีวิตผม จำเรื่องเยอะแยะครับนี่คางคกขึ้นวอแมลงปอใส่ตุ้งติ้ง อันนี้ก็ รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสาจั่วหามยากนะฮะหามเสาง่ายกว่า นี่อะไรเนี่ยกำปั้นทุบดิน กำปั้นทุบดิน ซิกแพคก็มี หั่นหมาไม่เท่ากันอะไรตัดหางปล่อยวัดอ๋อ ตัดหางปล่อยวัด อันนี้ เข็นคก เหยียบกองดิน เข็นคกบดกองดิน อันนี้ ลูกใครวะ ทำไมแก่จัง ลูกใครวะ นั่นเอง อันนี้นะครับ จิ้งจอกเก้าหางอ๋อไม่ใช่ครับปลูกข้าวทำนาบนหลังคนนั่นเองอันนี้อะไรมอนยันหลัก ด่าผัวดีนักต้องเจอมอนยันหลักนี่จำไว้ จำไว้ อันนี้คืออะไร หาบหล่นกล้วยแหลกหาบแหกกล้วยหล่น อันนี้อะไรอ่ะ ฤาษีบทยาอ๋ออะไรเนี่ยฤาษีหรือกวางป่า ท่าอะไรเนี่ย หน้าเนื้อใจเสือนั่นเองครับ นี่ ขวาดยางูเห่าครับอันนี้คือหมอรักษางูนั่นเองครับขวาดยางูเห่า อันนี้คือเคลี้ยงงูหางเกี่ยวคอ หางงอเกี่ยวติด <laughs> เอาไป นี่ อันนี้ จับปูใส่กระด้งโกงโค้งมองเกงในนะครับนี่แอบดูอันนี้แอบดู เขียนด้วยมือลบด้วยเท้า อ้าวลุงทำอะไรอ้าวลุงก็ไม่ดูเลยอ๋อไอเด็กคนนี้บอกว่ากำลังวัดรอยเท้านั่นเอง วัดรอยเท้านี่อยู่ใกล้ๆกับวัดอังคคุจิหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เข็นแพะขึ้นภูเขาไม่ใช่ครับจับแพะมาแกะกลับมาชนกัน ไป อันนี้รู้กันดีอยู่แล้วได้ทีกี่แพะไล่สาวไส้ให้กากิน ตีงูให้กากิน อันนี้ มือไม่พายอ่อยกูซะงั้น นี่อะไรแล่หนังควายทหารมาจับ อ๋อนี่ก็คือจับได้คาหนังคาเขา กำลังแล่เสือดำนั่นเองครับ นี่ อันนี้คือพี่วิเชียรนะฮะพี่วิเชียรมาจับใครบางคนพี่วิเชียร นี่ลุงป้อมกำลัง ปิด อะไรใบบัวบกอะไรนั่นแหละ ถอนรากถอนโคนนี่อันนี้ กิ้งก่าโซ่เหลืองนั่นเองครับ กิ้งก่าโซ่เหลืองฮิปฮอป ฮิปฮอป นี่คืออะไร ตักน้ำสิอีหนู นี่ น้ำท่วม น้ำจะท่วมแล้วทำไมนายท่านไม่หนีไป น้ำท่วมแล้วทำไมนายท่านไม่หนีไปนะครับ นายท่านบอกดูมึงจมน้ำอยู่ แหกตาห้ามว่ายนั่นเองครับ
ดูเอา
มาดูเอาว่าสุภาษิตที่ผมพาเดินทัวร์นั้นถูกหรือเปล่านะครับ โอเคเมืองสวรรค์ก็มีเท่านี้ เหลืองกั้นเอ้ยเขียวกั้นเราสองอ่ะนั่นไม่ใช่ฮะ ไปเดี๋ยวเลือกทางออกละ โอเคครับวันนี้ก็บนสวรรค์ ก็มีแค่นี้ ไม่มีอะไรมาก สำหรับ สวรรค์ เพราะฉะนั้น สงสัยคนจะแห่ลงนรกเพราะว่านรกมีอะไรให้ดูเยอะกว่านั่นเอง บนสวรรค์นี่ก็แทบจะไม่มีอะไรให้เราดูนะครับ แถมยังต้องเอาสุภาษิต มาแปะ แสดงว่าคนไม่ค่อยขึ้นสวรรค์ก็เลยไม่ได้เอาอะไรข้างบนลงมาให้เราดูกันนั่นเอง โอเคเดี๋ยววันนี้ สำหรับการพาทัวร์สวรรค์นรกก็จะจบ ตรงนี้ นะเพราะผมได้เดินออกจากเขตประตูเหลืองนี่ก็คือแดนสวรรค์แล้ว โอเคครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับสำหรับวันนี้ไม่ว่าอย่างไรเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรายังไงก็อยากให้เพื่อนๆกดไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับบ๊ายบาย